ดราฟของเพลงใหม่เสร็จแล้วเดี๋ยวส่งให้นะ
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวจะไปฟังนะ
MV ส่วนของเราเองก็เสร็จแล้วเหมือนกันขอโยนไฟล์แป๊บนึงนะ
ฉันขอเวลาวาดรูปปกอีกสักหน่อยก็แล้วกัน
งั้นแค่นี้นะ ไว้เจอกัน
ไนท์คอร์ด
Nightcord ใน 25 นาฬิกา
ใน 25 นาฬิกา
นี่ยูกิ ทำไมถึงมาแต่งเพลงด้วยกันเหรอ สงสัยขึ้นมานะ
เพราะว่าฉันประทับใจตอนที่ฟังเพลงของเคครั้งแรกนะ รู้สึกเหมือนถูกช่วยเอาไว้เลยล่ะ
เอ๊ะ
อากิยามะน่ะสภาพนั้นกล้ามาเรียนได้ไง
มันก็ออกจะชัดเจนอยู่ไม่ใช่หรือไง ที่เราแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าชอบยังไงล่ะ
ถ้าหากว่าฉันสามารถวาดรูปที่สวยกว่านี้ออกมาได้แล้วก็
ขอบคุณนะคะ คุณแม่
ทำในสิ่งที่ลูกอยากทำก็ดีแล้วนะ
สิ่งที่อยากทำของแบบนั้นมีอยู่จริงด้วยเหรอ
ช่วยที
นี่มัน
เร็วเข้า
อะไรนะ
มาสิ
ไม่ว่าจะแต่งขึ้นมามากมายเท่าไหร่ ก็หาไม่เจอเลย ถ้ายังคงตามหามันไม่เจอ ฉันก็คง
มาฟุยุ
ยูกิล่ะ
วันนี้ก็ไม่มาเหรอ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ มีไฟล์เพลงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่ในโฟลเดอร์ที่แชร์กันกับของพวกเราด้วย เจ้าของคือยูกินะ
Untitled เหรอ
ฉันจำได้ว่าไม่เคยแต่งเพลงแบบนี้นะ
ฉันเฝ้ารอพวกเธออยู่เลยล่ะ ขอร้องล่ะ เด็กคนนั้น
ทำไมที่นี่ถึงมีคนอยู่ด้วยล่ะ
อย่าบอกนะว่ายูกิ
แต่ว่าเธอดูแปลกไปจากปกติอยู่นิดหน่อยหรือเปล่านะ
หุบปากที ฉันอยากจะอยู่ที่นี่คนเดียว
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ช่วยเอาไว้ไม่ได้เหรอ
เรามาคุยกันดีๆหน่อยไหมยูกิทำตัวแปลกไปนะวันนี้
ถ้าฉันมันประหลาดแล้วก็ พวกเธอเองก็เหมือนกันไม่ใช่หรือไง ไม่ว่าใครก็อยากจะหายตัวไปเหมือนกันหมดแท้
เฮ้
ๆฉันน่ะไม่มีเหตุผลที่จะอยู่กับนิโกะอีกต่อไป
ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตาม แกอีแค่บุตรที่มีพรสวรรค์อย่าคิดจะมาดูถูกฉันได้นะ
ต้องทำให้ได้ บทเพลงที่ช่วยเยียวยาใครสักคนหนึ่ง ไม่งั้นฉัน
อย่างน้อยตอนอยู่โรงเรียนก็แต่งตัวให้ดีไม่ได้หรือไงกันนะ
ความอึดอัดในการที่เราต้องพยายามจนเกินตัวเพื่อเข้ากับคนรอบข้างให้ได้นั่นนะเราเองก็เข้าใจอยู่แล้ว
อาเมียเองก็มีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ด้วยล่ะเนี่ย
มันก็ใช่ แต่อาเมียเองก็ด้วยหมายความว่ายังไงอะ
อ๋อฉันอยากให้เธอฟังเพลงนี้
พอทีอย่ามายุ่ง
พอได้แล้วนะ ทั้งที่เธอมีทุกอย่างที่ฉันอยากมีแท้ๆนะ
ตัวฉันไม่มีอะไรอยู่เลย
แต่ฉันไม่ได้คิดแบบเธอยังไงเล่า ถ้าหายไปแล้วก็ไม่อยากโทษได้แน่
ฉันแค่อยากจะรู้ว่าฉันกำลังตามหาอะไรอยู่แค่นั้น
เราเองก็อยากให้ยูกิได้ทำอะไรตามใจตัวเองอยู่หรอกนะ แต่ว่า ถ้าไม่มีเธออยู่ด้วยแล้วก็มันเหงานะ
จะใครก็เห็นแก่ตัวกันหมด ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของฉันเลยแท้ๆ
เข้าใจสิ ฉันเองที่จริงแล้วก็อยากจะหายไปเหมือนกัน เป็นเพราะเพลงที่ฉันแต่งขึ้นมาพอถึงต้องสูญเสียมันไปทั้งหมด ทั้งอนาคต และเพลงแสนสำคัญของเขามันเป็นเพราะฉัน แต่พ่อก็บอกว่า
ต่อจากนี้คานาเดะก็จงมุ่งมั่นสร้างเพลงของตัวเองต่อไปนะ
เพราะงั้นฉันถึงต้อง สร้างบทเพลงที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเอาไว้ นั่นเป็นเหตุผลเดียวในการ มีชีวิตอยู่
แต่ฉันทำต่อไปไม่ไหวแล้ว ไม่ว่าจะตามหาเท่าไหร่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 ก็ไม่พบ ตามหาต่อไปสุดท้ายก็สิ้นหวังอยู่ดี มันไม่มีอะไรที่ทำไปได้มากกว่านี้แล้วไม่ใช่หรือไง
ฉันจะยังคงแต่งเพลงต่อไป จะทำต่อไปจนกว่าจะช่วยเธอได้
พูดอะไรของเธอนะ
จนกว่ายูกิจะหาตัวเองจนเจอ ฉันก็จะทำต่อไป
ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น
มันคงจะเป็น ความเห็นแก่ตัวของฉันก็ได้ ยูกิ